ครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็จะพามาถอดตัว shuttle นะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับของ อ่า เอ็ม หกสอง นะครับ สี่ศูนย์ เพื่อนๆนะครับก็เอากิ๊บออกนะครับแล้วก็เอาน็อต ตรงสองตัวออกตรงนี้นะครับ นี่ครับน็อตออกสองตัวออกนะครับ น็อตมันจะมีอยู่ประมาณสองตัวนะครับเนาะ ครับแล้วก็ แง้มนะครับแง้มแง้มดันตัวนี้ออกนะครับเอาสปริงอ่าที่อยู่ข้างในนะครับเนี่ยจะเป็นสลักเล็กๆนะครับสองตัวที่มันติดกับตัวแกน แกนไอแกน shuttle นะครับกับแกนคลัตช์นะครับมันจะมีสองแกนนะครับเนี่ยโยกออกอย่างนี้ ครับแต่ถ้า อ่าเราเอียงออกได้นะครับก็สามารถดึงออกได้เลยนะครับเอาเอาน็อต เนี่ยครับมันจะมีสองตัว นะครับเดี๋ยวก็ดูภาพไปตามๆกันนะครับว่ามันจะออกได้ลักษณะไหน นะครับนี่ครับเราโยกเห็นนะครับมันจะพ้นนิดนึงนะครับสองอีกมือหนึ่งประคองไว้นะครับแล้วก็ น็อตตัวใหญ่เนี่ยครับน็อตเล็กนะครับสี่ตัวนะครับเนี่ยน็อตเป็นสองแล้วก็น็อตใหญ่ตรงนี้นะครับหนึ่งตัว นะครับ ก็ค่อยๆหมุนออกนะครับตรงนี้ก็คือ น้ำมันนะครับจะไหลออกนะครับถ้าเราไม่ได้ ถ่ายน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะถอดตรงจุดนี้ก็แนะนำให้เราถ่ายน้ำมันด้วยนะครับมันก็ถามว่าจะไหลไหมมันก็ค่อยๆไหลนะครับก็ถามว่า ก็อาจจะเลอะเทอะนะครับมันก็ถ้าเราถอดแล้วประกอบเร็วก็อาจจะไม่เป็นไรนะครับแต่ส่วนใหญ่คือถ้าถ้าถ้าถอดแล้วประกอบช้าก็จะไหลออก ครับก็จะหมุนน็อตตัวบนนี้นะครับ นี่ครับ หาถาดหาอะไรมาลองด้วยก็ได้นะครับก็จะไอ้น็อตตรงนี้นะครับก็จะมีแหวนทองเหลืองนะครับอยู่สองตัวนะครับเนี่ยเขาจะมี ทองเหลืองหนีบข้างนะครับกันอย่างนี้ สองจุดอย่างนี้ นะครับ มีสองจุดอย่างนี้นะครับแล้วก็ safety นะครับตัวนี้นะครับอ่า จะเป็นน็อตตัวกันตัว safety นะครับ safety คันเกียร์นะครับแล้วก็จะหมุนออกนะครับตัวนี้นะครับที่จะทำให้ตัวรถสตาร์ทไม่ติดนะครับถ้ามันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งว่าง นะครับก็จะฝังอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะครับแล้วก็จะหมุนออก หมุนออกแบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นกาดนะครับแล้วก็จะเอากิ๊บนะครับเอากิ๊บออกนะครับ ดึงตัวนี้นะครับระวังมันขาดนะครับเพราะว่าถ้ารถนานๆไปเนี่ยพวก เหล็กพวกอะไรมันจะ ขึ้นสนิมเนาะนะครับค่อยๆบีบออกนะครับ เนี่ยเอากาดตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ บีบตัวนี้ออกนะครับกิ๊บตัวนี้นะครับมันจะจะแน่นค่อนข้างที่จะแน่นมากๆนะครับเราต้องค่อยๆหนีบ ค่อยๆบีบนะครับแล้วค่อยๆขยับเอานะครับเพราะว่าถ้าเราไปฝืนมากนะครับมัน จะขาดได้เลยนะครับ ค่อยๆค่อยๆเอามือหรือนิ้วก็ได้หรือเอาครีมก็ได้นะครับหนีบแล้วค่อยขยับปุ๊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 บอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับเทคนิคงานถอดของแต่ละคนนะครับแล้วก็จะหมุนนะครับเอาออกงี้ ครับ ของอ่าตัว เก้าห้าแปดห้า นะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่เพียงแต่ว่า อ่ามันเหลี่ยมมันจะถอดยากกว่าของตัว เอ็ม หกสิบสอง นะครับตัวนี้ เอ็ม สอง นี่มันจะถอดง่ายนะครับ นี่ครับผม ถอดน็อตตรงนี้ออกเลยนะครับ เบอร์สิบสองนะครับสี่ตัว นะครับ อ่ามันจะเป็นน็อตตัวผู้อยู่ประมาณสามตัวนะครับ แล้วก็น็อตสตัดมีตัวเมียอยู่อีกหนึ่งตัว นะครับ เพื่อประคองไม่ให้ตัวนี้มัน มันหลุดนะครับ นี่ครับ ก็จังหวะน้ำมันมันหยดนะครับ เห็นน็อตตรงข้างบนไหมครับน็อตข้างบนที่ไอ้ตรงน็อตตัวใหญ่ๆนี่นะครับ ถ้ามัน หมุนไม่ได้นะครับ ก็จริงๆแง้มแบบนี้มันก็ออกได้นะครับ แต่ว่ามันจะงัดพวกแป๊บพวกอะไร นะครับ เราก็เอาค่อยๆเอาประแจนะครับ อะไรที่มันขวางนะครับ เราก็งัดออกมาให้หมดก็ได้เหมือนกันนะครับอย่างนี้ นี่ครับ ก็หลุดแล้วนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ก็ค่อยๆขยับนะครับ ขยับเอาว่า เหลี่ยมไหนมันจะ มันจะทำงานได้สะดวกเนาะนะครับ แต่ถ้ายังไม่ออกนะครับ ถ้ามันเราถอดแค่นี้แล้วครับ มันยังไม่ออก มันยังฝืนนะครับ ก็ ให้เรา เอากิ๊บนะครับ แล้วก็เอาตัว ตัวตัวแกนที่มันมาเตะกับ คัดนะครับ กับตัว แกนคัดนะครับ ออก มันก็จะง่ายนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็ยังแกะสายไฟไม่ออกนะครับ มันแน่นครับตัวนี้ต้องต้องหาเหลี่ยมแล้วก็หนีบดีๆ นะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ค่อยๆหนีบนะครับ ก็เล็บฉีกเลยครับตัวนี้บอกเลยนะครับ ถ้าหนีบไม่ได้นะครับ เนี่ย ถ้าหนีบได้ก็ออกประมาณนี้เลย ปึ๊บเลยนะครับ จริงๆตัวนี้ก็ จะจะนี่ครับ ก็ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆขยับนะ แต่ตัว safety นะครับเห็นไหมครับ มันจะติดนะครับ เราก็ผลักไอ้ตัวคันเกียร์นี้ลงก็ได้ นะครับ ของตัวรุ่นนี้นะครับตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยครับ ตรงใต้ขาเนี่ย มัน ถ้าไม่ได้จังหวะจริงๆนะครับ มันจะผลักค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันนะครับ เราก็ผลักเหลี่ยมให้มันพ้นที่สุด เนี่ยมันก็จะมีติดน็อตตรงนี้นะครับ ข้างบนเนี่ยครับ กับตัวแกนนี้นะครับ ปรากฏว่ามันมันโยกแล้ว กลัวชิ้นส่วนอื่นมาเสียหายนะครับเราเอากิ๊บออกเลยดีกว่านะครับ เราจะเอาจริงๆเราโยกอย่างนี้ก็ได้มันพ้น นะครับ แต่ถ้ามันโยกแล้วมันไม่พ้นนะครับเนี่ยมันยังมีเหลี่ยมติดอยู่ นะครับ เนี่ยอีกคนช่วยก็ ก็แน่นอยู่นะครับ แต่ก็ออกได้นะครับ มันอยู่ที่จังหวะใครนะแค่นี้มันก็ออกได้นะครับ นะครับอ่ะเกะกะนะครับ เกะกะมากงั้นก็เดี๋ยวเราจะถอดอ่าชิ้นส่วนอีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับ ออกมาแล้วกันนะครับ มันจะได้ไม่ไม่ขวาง นะครับ นี่ครับแป๊บตัวบนเห็นไหมครับ ข้างบนเนี่ยแป๊บตัวเนี้ยมันจะขยับไม่ได้ นะครับ มันจะติดเหลี่ยมนะครับ แล้วการคลายแป๊บตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ คลายยากนะครับ เพราะเหลี่ยมมันไม่ค่อยมีนะครับนี่ก็ลองหาเหลี่ยมมัน นี่ครับ เหลี่ยมใครเหลี่ยมมันนะครับ ตรงนี้ นะครับอ่ะเราประแจเนี่ยสอดเข้าประมาณนี้นะครับเหลี่ยมก็หมุนยากนะครับเราจะเราจะบิดตัวนี้นะครับให้มัน ให้มันคลาย นะครับเราก็จะดึงแล้วให้มันให้มันคลายตัวให้ได้นะครับตัวนี้ ก็จะผลักประมาณนี้นะครับเหลี่ยมตัวนี้ยังหาเหลี่ยมอยู่ไม่ได้อยู่นะครับ ขวางนะครับอะไรขวางเนี่ยครับ เราจะเอาตัวนี้ออกดีกว่านะครับนี่ครับ ก็เอา คีมถ่างนะครับมาถ่างกิ๊บออกนะครับจะมีกิ๊บมีแหวนครับเนี่ยครับ แล้วก็ดึงตัวนี้ออกนะครับไม่ให้มันเกะกะ นี่ครับตัวนี้จะเป็นแกนของตัว ชุดคันคลัตช์นะครับตัวนี้ วาล์วคลัตช์นะครับก็เอาออกนะครับมันโล่งนะครับโล่งนะครับเพื่อนๆโล่งเสร็จปุ๊บ อ่ะยังติด แป๊บตัวบนนะครับ ตัวล่างนะครับก็ เอาแป๊บตัวบนก็คือคลายน็อตออกดีกว่านะครับเนี่ยครับ นะครับเราก็ถอดน็อตข้างบนออกนี่ครับเหลี่ยมมันจะยากนิดนึงนะครับเนี่ยเราก็หมุนตัวนี้ออก หมุนออกเสร็จปุ๊บนะครับเราก็บิดเนี่ยครับบิดตัวนี้มันพ้นนะครับประมาณนี้ นี่ออกง่ายๆแล้วครับตรงนี้ไม่ขวางแล้วนะครับ ออกง่ายๆเลยนะครับก็ระวังตัว คันเกียร์นะครับเนี่ยครับข้างในก็จะเป็นรูอย่างนี้นะครับจะมี O-ring นะครับ ถ้าถอดออกมา O-ring ก็แนะนำให้เปลี่ยนด้วยนะครับป้องกันการรั่วซึมนะครับของชิ้นส่วน นะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้จะประมาณนี้ครับสวัสดีครับผม